สีขาวพี่น้อง นี่ เขาไหม้ แต่ว่าบ่งามปานใด มุ่น บ่งามบ่งาม เขาบ่แห้งบ่จ้า โอเค น้อยตัดหญ้า <laughs> กระทิมเลยโลด สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคนเนาะฟังไทยและฟังลาวแล้วก็ต่างประเทศ หลังจากที่แล้วหน้าเนาะพี่น้องเฮากะลงสวนขัวเฮาเนาะ สวนขัวเฮาหญ้าหลายขนาดพี่น้องเอ้ย สวนขัวปลอดสารพิษเนาะพี่น้องเนาะ ให้น้อยๆตัดหญ้าให้เด้ อันนี้ข่อยเสียหญ้ากองบักใหญ่มื้อนึงพี่น้อง เห็นบ่ จนเมื่อยเฮ็ดสองมื้อได้นี่มื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วก็ สิปลูกผักหอมบัว นี่บ่พี่น้อง นี่ให้พี่น้องเบิ่ง งานตัวเก่าแหละแต่ว่าเสียฝุ่นมาใส่แล้วก็ปลูกผัก หอมป้อมเนาะปลูกกิน แล้วก็อันนี้ ดอกตะเวนข่อย พ่อลุงเราฝากดอกตะเวนมาให้ปลูกใบน้อยเดียวพี่น้อง ยังอยู่ดอกแนวมันเสียมาปลูกใหม่ มันบ่เป็นซ้ำ มันขาดฝุ่น ปลูกแซ่นะบ่ค่อยได้รดน้ำ จะได้เครืออันนี้เด้ค่อยดึงมึงยานี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิหว่านใหม่เครือปักใส่ โอ้หมด ให้น้อยๆตัดหญ้าให้ นี่หัวสิไข่เฮาก็ใหญ่แล้วเนาะ โอ้เริ่มปลูกผักสวนครัวพี่น้อง อันนี้ก็ข่าเฮาเนาะ ข่าปลูกตั้งแต่ปีกายก็เริ่มใหญ่แล้วเด้ แล้วก็นี่หญ้าพี่น้องเอ้ย กองใหญ่ขนาดความมันหนา พูด ค่อยเสียอะไรนี่พี่น้อง เอาจกเสียเอาเนาะ เอาจกเสียออก ความไหนหลายความมันหลาย เบิกเดียวนะนี่เอาจอดหน่อยๆนะ ทางนี้อันนั้นเนาะ มี FC คอมเมนต์ว่าเป็นหยังคือบ่ปลูกพริกกินเป็นหยังคือซื้อเนาะเฮาปลูกเนาะพี่น้องเห็นเด้ เห็นบ่
เอา ฟังใส่ได้โด
พังสลับกันฮะ เฮาปลูกแต่ว่าช่วงนี้มันบ่มีเนาะพี่น้องนี่ มันบ่ค่อยมีนี่ก็บ่ค้ามกำลังสิใหญ่
แต่
มันเบิดงวดมัน อยู่หลังอันนั้นข่อยก็เบิดงวดพี่
เป็น
โอ
น้อง
มะขามส้มกะไข่ช่วงสิเป็นมะขามส้มเข้าไปใบมัน
มันแก้ว ปลูกเฮ็ดหยังได้มันแก้ว
ใบมันนี่บ่ช่วงที่เป็นหน่วยข้ามสม
อืม
ปลูกปีนี้บ่พ่อแม่
สบายดี
อืม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องใหญ่ไว้เนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเออ
มะขามเท่านะ
สวัสดีนะที่ลูก
มันเงียบบ่
เออ
<laughs> มันบ่ได้ใส่เพิด
เมียบริใส่พระเพิดอะฮะ สิมืดบ่จากเนาะ มันต่อแสง เอาให้ใส่บ้านสบายดีบ่สุ
สวัสดีครับปัน
สบายดีนะลูกสบายดี
สวัสดีไหม
เออสบายดีพี่
สบายดีมีแต่
สวัสดี
น้องเอาสบายดี
บายบายเห็นแต่
สวัสด
สีบายดีลูกเอ
เอ
สวัสดี
อ
อ
โอ้เก่ง
เก่งเลย
ครบครบ
สวัสดีงามเฮ้ย โย
เออเดี๋ยวแม่สิให้กินนมคันเฮ็ดเนาะ
่
อย่าบ่ลูกเนาะ
สายป่านเศร้าตุ่มเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆทุกๆกำลังใจและก็ทุกๆคอมเมนต์เนาะ
หาเอ้ยกูว่า ของดีหมดจื้อเยอะๆซื้อมากิน
จะซื้อมาหยัง มากิน โอ
โอ้
้
โฮ้ย
จะแสบหม้องใด
นมหมักถั่วดิน โอ้ยเสียเด้อเนาะ
มันเสียแล้วแม่เอ้ยมันเบิดอายุแล้ว
บ่แม่น มันหมดข้าวซื่อๆ แต่มันหน่อยมันกินเลย
อันนี้ใส่พี่น้องเบิ่ง ผัก หมองนี้เป็นผักหอมจีน ผักหอมจีนน่ะมันมักห่มเนาะพี่น้องก็เลยเอามาปลูกหมองห่มหมองห่มที่มีกกเปื่อย นี่ อีแม่ปลูกหญ้านี่แหละพี่น้อง ค่อยเสียหญ้าออกมันหกหลายเนาะตอนนั้น นี่กกบักพริก มันเบิดงวดเนาะที่เฮาซื้อบักพริกกินกันย้อนว่า มันเบิดเฮาก็เลยได้ซื้อพริก นี่ก็กกอันนี้ กกบักนาวมะ กำลังเกิด มันก็เริ่มที่สิมีผักหลายหลายๆพี่น้องคะเนาปลูกไปเรื่อยๆจังซี่ก็ มันบ่มีหยังมากินงัวมากินควายมากินเนาะพี่น้องมันก็ สิยังเฮิง ให้น้อยๆตัดหญ้าให้ แล้วก็สิเสียบัดนี้ สิปลูกผักหอมปอดก่อนพี่น้องเอามาแม่ มันคือหน่อยแท้
โอ้มะพร้าวเขาเป็นร้ายเนาะแม่เนาะ
มันสิไปพ่อ
พ่อ
แม่
หึ
มะพร้าวเขาเป็นร้ายเนาะ
อืม
อ่า
มะพร้าวเฮาก็เริ่มเป็น เดี๋ยวโครงการต่อไปก็สิเอาอันนี้เนาะพี่น้อง เอาเป็ดมาเลี้ยงข่อยสั่งเป็ดไว้แล้วเนาะข่อยสิมาค้างใส่นี่ เป็ดกับไก่เอาไก่กับเป็ดมาเลี้ยงไว้หลายๆ แล้วก็ หมูก็สิเลี้ยงเบื้องนะให้น้ำเฮ็ดคอกเบื้องนะ
ก็เครื่องเขา
เออเอ้ยมักสมซักออกไป
เอาไหม
นี่เครือข้างอ้อพี่น้อง ใครหูจักแน่เครือข้างอ้อ
บอระเพ็ดบอระเพ็ด
นี่ เครือ
บอระเพ็ด
บลเพชร โอ้ยไทยเขาเอิ้นบลเพชร
ปลูกมันอยู่น้ำเล็กก็ได้เฉยเนาะ เดี๋ยวมันตายมันเน่าเลย
มันเครือไปเลย
มันตายเหรอ
ตายแล้ววะนี่
มันหน้ามันตายแต่มัน
เออเห็นนี่ตัวมันเน่าก็มี มันเน่าได้นี่
อยู่น้ำเล็กเธอ
โอ้มันเขื่อไปพี่น้อง แม่เราปลูกไว้เนาะ เพื่อใส่ประโยชน์ได้ ปลูกไว้ให้มันเครือขึ้นกกเปื่อย ส่วนเศรษฐกิจพอเพียง <laughs> เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ส่วนปลอดสารพิษเฮา แม่น้อยตัดให้ ทำได้พี่น้อง แม่หนึ่งเขาละ
อิหยังสั้นอิหยังอยากกินข้าว
เออ ทำแล้ว
เออบ่
เฮาสีเขาไหม้แล้วพี่น้องมื้อนี้ เขาไหม้ก็บ่งามซ้ำจะเบิ่งนะบ่แม่ มันบ่แห้งบ่
บ่นะต้นนั้นของเก่า
ของเขาบ่
เออ
บ่แม่นของเฮาบ่
บ่
บ่ เออถ้าเบิ่งเขาเฮาเลยพี่น้องว่าสิงาม
ของเฮาหันงามอยู่
สีละบ่
นี่เด้
กำลังสีหะถ้าหันแดดมันบ่งาม
อืม
งามบ่หันหะ บ่ เพราะว่ามันบ่งามเลยนะซั่นหะ นี่ก็โกผักอีตู่ โอ้ <laughs> กระเด็นมาหอดพี่
มันสิถูกอีปานนะ
ก็ผักอีตู่ ผักอีตู่ไทย
ผักบัวละพา
ผักบัวละพาบ่ ที่ไทยเกินผักบัวละพา เดี๋ยวเขาสิปลูกอันนี้ก็ แม่ เอาใส่เนี่ย
เอามาสิปลูก
เอาปลูกซะ
เออเอาไป
บ่แซ่ก่อนบ่มันสิเกิดอยู่บ่
กูหาแต่แสมันแหละ
ปลูกนั่นน่ะน้อยๆห่างๆเอาแม่ข่อยว่ามันจะสิต้นงาม
ห่าง
ยังลูก เอิ้นแม่เบิ่ง
เดี๋ยวมาปลูกใช่ไหมแม่
แม่จ๋า
เพื่อปลูกสกับข้าวกัน
ปลูกสลับกัน
โอ้ยเพื่อพักอันนี้สิเป็นมันก็ขึ้นแล้วนะพอดีใจขึ้นมันก็ขึ้นเลย
เดี๋ยวข่อยสิไปเอา ขี้แกบกับอันนั้น กับขี้ไก่อยู่ขอกไก่นี่พี่น้องมาใส่ผักหอมบัวก่อน ให้แม่ปลูกผักหอมป่นเอา สายป่านอู้เห็ดจอบหมู อู้ อู้
มีบูด อ่านทุดังไว้ เป็นหยัง <laughs> ใจว่าออกว่า
เดี๋ยวข่อยสิไป เดี๋ยวไปเอาขี้แกบมาใส่ผักก่อนพี่น้อง ไก่ที่แล้วเลย ให้น้อยตัดให้ ให้แหน่ เฮาบ่ต้องเสีย <laughs> ตอนแรกๆค่อยเสียเอา จริงๆตัดดีๆมันก็จนจำพู้นเลย นี่พี่น้องขี้ไก่เฮากะเอามาจากสวนปีใหม่เนาะจากคอกปีใหม่ เพราะว่าไก่ข่อยน่ะก็ไปนอนคอกปีใหม่จนเบิด จักว่าเป็นอิหยังมันบ่นอนคอก ตัวนี้เสียหญ้า พี่น้อยตัดหญ้ามาถือเบิด ให้พี่น้องมาเบิ่งไก่ ในผักอันนี้พี่น้อง เฮาบ่ได้แช่เนาะถ้าแช่นะมันสิเกิดดีกว่านี้ ถ้าแช่หนึ่งคืนอะนะ มันก็สิออกง่ายกว่าเนาะถ้าเอาไปแช่น้ำแล้วก็ ให้มันออกหน่อเราจั่งมาหว่านนะ แต่ว่าอยู่บ้านนี่บ้านเลยเนาะ ให้พี่น้องมาเบิ่งเขา ต้องกั้นไว้จั่งซี้เนาะพี่น้องเพื่อ มันปลิวเด้ขี้แกบ โอ้ห้าม ห้ามทั้งขี้แกบ มันมีเบื้องแก่เบื้องอ่อนจักบ่
อืม
มันปนกันเลยบ่
ปนกันเลย ห่อนเอาผลกัน
สองสอบบ่นี่
อืม
เขาสองสอบเลยขี้แกบบักหลาย แหมสับสิเลี้ยงเป็ดจังว่าเป็ดก็มาเลยแหละ แม่เป็ดเฮาก็มา
สิเก็บสองสอบคือกันเข้าไป นี่คน
สองศอกห้ำสองศอก
อู้เป็ดกินแต่มันสิใหญ่ไว้เนาะมันเข้าไปใส่น้ำเนาะแม่เนาะ เอาไว้เด้อนี่สอบตัวนี้ เนี่ยเป็ดก็มาแล้ว นี่พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเขา งามอยู่ว่าพี่น้องเขาใหม่
ใช้เอา ให้มันเอาใส่อีกที่บ่ของกระตือ
นี่ แล้วก็นี่
ใส่ให้มันเต็มของเราก็
งามเติบอยู่ สีแดวเลย สบายพี่น้อง
ไปปลูกเลยครับ
นี่หุงสีเฮาก็บ่ต้องยากสีขาวเนาะ เดี๋ยวเราสิเอาพุ่นใส่ผักหอมก่อน สายป่าน คือคักแท้ลูก โย
มานั่งหยาเนาะปะเนาะ
่
กินฟ้ากับปุกเด้อผู้ ปดุดเขาข้อได
เบิ่งเด้อระวังปลาหลุดเขาก็เอ้ยเขาอะดิ
อ่ะ อ้าปากอ้าปาก
อาปากลูกอาปากอา
อ้าปากอ้า อัดอัด เอา
บ้านเฮานี่มันตกใจ
ตื่น
จะกินทั่วทีบแล้วลูกเด้อ ผู้ส่งขาด
ชนกัน
สายป่าเด้อ
อาเจียน
เดี๋ยวสิไป อันนี้ก็หลอกพี่น้อง เอาฝุ่นใส่พักก่อน ตัดมายามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี้เราก็บ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้วนะย้านพี่น้องบ่เห็นหุ่ง นี่เราก็น้องก็ตัดเรียบร้อยแล้วเนาะข้อยก็กวาด หญ้า เดี๋ยวสิไว้จูดเนาะพี่น้อง มี FC เม้นว่าบ่อยากให้จูดเนาะหญ้า บ่จูดบ่ได้เนาะพี่น้องคันบ่จูดหั้นมัน ก็เป็นอีกหั้นนะสมมุติว่ามันไปถูกดินหั้นนะมันก็ หญ้าที่รากที่มันอยู่ในเหง้ามันหั้นมันก็มีอยู่หั้นนะมันก็เกิดขึ้นอีกเนาะ เราต้องจูด พู้นหญ้ากองบักใหญ่หนึ่ง แล้วก็สิเฮ็ดนานเบื้องนี้เนาะมื้อนี้ก็คือสิเฮ็ดสวนเบิดมื้อ ก็สิบ่เบิดมื้อดอกพี่น้องก็สิสักพักก็สิ ขึ้นนั่นแหละ นี่ผักหอมจีนเราปลูกเรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะแต่ว่าเอาห้ำมาใส่เนาะพี่น้อง เอาแบบขี้แกบหั้นนะ ขี้แกบมาใส่แล้วก็ ขี้ไก่มาใส่ผักหอมจีนนี่ อยู่ฝั่งไทยเอิ้นอิหยังน้อ ผักชีใบเลื่อยผักชีใบเลื่อยเนาะ อยู่ภาค กลางหั้นนะแต่บ่รู้ภาคอีสานเอิ้นอิหยังเอิ้นจั่งใดแต่ว่าบ้านข้อยเอิ้นผักหอมจีนเนาะ มันมักอากาศร่มๆเนาะพี่น้องร่มแบบนี้ ผักหอมจีนงาม ข้อยก็เลยเอามาปลูกไว้นี่เนาะ เอามาปลูกไว้เบื้องร่มมันจั่งงาม แล้วก็สิปลูกผักหอมป่น ไว้ข้างนี้นำเนาะ แล้วก็หม้องนี้ก็สิปลูกหมากถั่ว เบื้องนั้นก็สิเป็นนานผักกาดผักชี แล้วแต่ผักหยังมีเราก็มาปลูกเบิดเนาะพี่น้อง ผักไส้ผักหยังก็มาสิมาปลูกเบิด ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละเนาะ ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ สายป่านอยู่พู้นนอนเนาะพี่น้องสายป่านนอนกับอีแม่ก็เลยข้อยเลยสิลงสวนคนเดียว ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ ขอบคุณหลายๆที่บ่กดข้ามโฆษณาให้สายป่านเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากสายป่าน ฝากบ่กดข้ามโฆษณาให้สายป่านแหน่เด้อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า